สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาเพื่อนสี่ทุกคนทุกท่านนะคะเรามาจ่ายตลาดเย็นกันนะคะวันนี้นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเราจะแกงขี้เหล็กนะคะเพื่อนซีแต่เรา ไม่ไปหาน้ำยานางเราจะไปหาซื้อน้ำยานางและก็ อย่างอื่นไปเสริมกับแกงขี้เหล็กนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราจะได้อะไรนะคะไปกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆสิตอนนี้เราก็เข้ามาในตลาดแล้วนะคะ วันนี้เราจะแกงขี้เหล็กนะเดี๋ยวเราหาดูก่อนอุปกรณ์แกงขี้เหล็กนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ โทรศัพท์เอียงๆแป๊บหนึ่ง ค่ะเพื่อน เดี๋ยวเราหาแกงขี้เหล็กนะคะ ลูกบอกว่าเขาแกง เสียผักกระแยงเดี๋ยวเราไปดูว่ามีน้ำยานางอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราเราซื้อปูไว้นะยังไม่ได้ตำเลยนะคะเดี๋ยวเรา นะคะเดินไปนะคะว่ามีน้ำ ยานางเลยเนาะ ยังไม่มี ยังไม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะฝั่งนี้ไม่มีน้ำยานางมาเลย ขาย คงสงสัยอยู่ข้างหน้านะคะ เราไปคงอยู่ข้างหน้าแหละนะคะ อืม น้ำยานาง เปิ้ลนะคะตรงนี้นะคะ แก้วมังกรโลละหกสิบอยู่นะคะ ในวันนี้วันนี้จะหา ของกินด้วยเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้อะไรนะคะ อ๋อ ฟักทอง เราอยากได้ฟักทองซื้อฟักทองฟักทองไปไว้แกงดีกว่านะคะเพื่อนซีไปต้มทานนะคะ ป้าคะฟักทองขายยังไงคะ
กองละยี่สิบจ้า
กล่องละยี่สิบนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยจะแกงขี้เหล็กแต่ว่าเดี๋ยวซื้อฟักทองไปไว้นะเพื่อนซี เดี๋ยวฟักทองสวนนะป้าเนาะ เอาเอาแบบไหนดีป้ามันแบบ แบบนี้หรือว่าแบบอ่อนๆอร่อยป้า
แต่ชอบ
แล้วแต่ชอบใช่ไหม แล้วที่มันเป็นเกล็ดๆนี่คืออะไรคะ
มันเหนียว
มันเหนียวใช่ไหม
ใช่พันธุ์มันเหนียวมันจะเป็นแบบนี้
ค่ะและพวกนี้เหนียวไหมคะ
เหนียวเหมือนกันมันเป็นพันธุ์มัน
มันเป็นพันเหรอคะแม่อ๋อ เดี๋ยวเรา
พันธุ์นี่
เอาสามลูกดีกว่ามั้ง <laughs> แม่หนูชอบลูกใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเหี่ยวเหี่ยวไหมแม่
ไม่เหี่ยวมา
เหรอคะเอาอันนี้ดีกว่าแม่อันนี้ดีกว่ายี่สิบบาทเหรอ นี่ค่ะ เดี๋ยวซื้อฟักทองไปไว้แกงอันเอาอันนี้ไปไว้ต้มกินเฉยๆนี่แหละไปนึ่งกินนะคะยี่สิบบาท เดี๋ยวเราไปหาน้ำยานางด้วยนะเพื่อนซี
น้ำยานางถูกป้าที่ใส่ไข่ เราต้ม
เดี๋ยวก่อนนะป้าเดี๋ยวหนูเดินทั่วตลาดแม่หนูมาเอาก่อนได้ไหมหนูวางได้ก่อนได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเด้ออันนี้ซื้อเสร็จฝากแม่ค้าไว้รถอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะโอเค ไปซื้ออย่างอื่นก่อน ซื้อฟักทองไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาน้ำยานางก่อน ไปฝั่งโน้นนะคะ เราซื้อปูไว้แล้ว ปูไว้แล้วด้วยเดี๋ยวหาก่อน นี่ น้ำยานาง อ๋อน้ำยานางอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะเพื่อนดูก่อน
น้ำยานางแตกร่วมหมดเลย
เนี่ยน้ำยานางอยู่ตรงนี้นะยี่สี่ เออ อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา ไปฝั่งโน้นไปดู น้ำยานางเดี๋ยวจะซื้อมะละกอไปไว้ตำส้มตำด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดู นี่นะคะเพื่อน ผักหวานเยอะมากเลย แต่เราเราเรากินแกงขี้เหล็กแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าหัวหอมมีหรือเปล่าเพื่อน นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน อ่าอ่า อาหารทะเลสดๆเลยนะคะเพื่อนพี่ แต่ว่าเรา วันนี้เราอยากกินแกงขี้เหล็กอ๋อ ก็เราจะแกงขี้เหล็กด้วยอยากกินส้มตำด้วยแหละเดี๋ยวไปเดินไปดู ส้มตำเป็นถุงดีกว่า นะคะ เออข้างนอกก็สวยแท้กำเท่าไหร่คะ
กำละสิบบาทจ้ะ
กำสิบบาทเหรอพี่ ผักหนอกนะเพื่อนน่าทานมากเลย เออผักหนอกบ้านด้วยเดี๋ยวมาเด้อป้าเด้อเดี๋ยวมา เดี๋ยวเดินดูก่อน อืม กิโลละห้าสิบบาทของบ้านนะคะ อืม เราเราจำได้ว่าเราซื้อปูไว้อยู่นะคะ นะคะเดินหาก้อนน้ำยานางอยู่ตรง ฝั่งโน้นด้วยนะคะ ขอไปดู นี่คือบรรยากาศตลาดในตอนเย็นๆนะคะก็มาซื้อกับข้าวได้ฟักทองแล้วหนึ่งอย่าง เดี๋ยวหาอีกก่อนนะคะ หาว่าจะได้อะไร มาบริเวณนะคะ จะมีปลาทูมีผักด้วยนะคะ อืม มะนาวนะ โอ้ มะม่วงมะม่วงแก้ว เริ่มออกแล้วนะสิ
ออกบางต้น
อ่ะ <laughs> ไหนอยู่ขายอะไรบ้างคะ ก็ไลฟ์สดอยู่นี่แหละนี่สวัสดีเอ้ยถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาไลฟ์เดี๋ยวแม่มาไลฟ์แม่ถ่ายคลิปก่อน หาผักก่อนนะคะ
อ่า
อ่าหาผักก่อนเดี๋ยวไลฟ์สดมาให้เดี๋ยวไลฟ์สดมา ยายปลาอะไรคะนี่ถุงใหญ่ๆ ปลาบึก
จ้าปลาทูแสนจ้าปลานิลตัวใหญ่
ไม่ใช่ ปลานิลตัวใหญ่เบ้อเลยเลย โอ้ ปลาบึกปลาบึกยักษ์ขึ้นนั่น นี่นี่นี่สามโล ตัดเป็นถุงละกิโลกิโลเท่าไหร่ละยาย
นี่ปลานิลตัวนี้โล
ไม่ไม่ไม่ปลาบึกอะ
อ๋อปลาบึกเป็นชิ้นชิ้นโลร้อยห้าสิบจ้า
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะอ่าโอเคขนมด้วย เอฟ ซี อ๋อเดี๋ยวเราเรายังไม่ได้เห็นอะไรที่เราเห็นน้ำยานางอยู่ฝั่งโน้นแต่ไม่รู้ว่าฝั่งนี้จะมีหรือเปล่า ดูก่อน ก่อนอะไร ไก่ปลาดุกเรายังไม่หมดนะคะเราซื้อไปแล้วเมื่อตอนกลางวัน น้องเขาใจดีมากเลยเราทำหกน้องเขายัง ยังไม่ว่าอะไรนะคะแต่เขาก็แทนให้นะ ไม่มีไหมเอ่ยน้ำยานางไม่มีตรงนี้หรอ ไม่มีนะเพื่อน ก็มีแต่ ก่อน อืม น้ำลายสอแล้วมะม่วงแกะมะม่วงบ้านเราออกแล้วพวงละเท่าไหร่คะคุณน้าคะ พวงละยี่สิบบอก มะม่วง ยี่สิบอ๋อนะคะ นะคะ เราไม่ต้อง เอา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  ไปไปต่อนะ อีกยี่สิบโอ้ สิบบาทห้าสิบบาทไข่นะคะ แกงขี้เหล็กนะเดี๋ยวเราหาดูก่อน ฝั่งนี้มีไหมน้ำยานามาดูฝั่งนี้นะ นะคะ เดี๋ยวเราส้มตำ ทาน ฝั่งนี้นะคะ อย่างนี้เองน้ำยานาง น้ำยานางนะคะ นี่เดี๋ยวพี่มาฝั่งนี้ก่อน ผัก ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ อะไร เราเห็นแม่ค้าสวยด้วยห่อมะละกอสวยๆเพื่อน หนู น้ำยานางใครล่ะ สวยค่ะแม่ค้าสวยไงสวยจนแอดมินถ่ายมาต้องหยุดเลยนะคะ น้ำยานางขายยังไงคะ ถุงละสิบบาทเหรอ สิบบาทค่ะ ซื้อน้ำยานาง ได้น้ำยานางแล้วสิซื้อน้ำยานางแล้วนะคะ เอามา <laughs> ซื้อ เราเราชอบแม่ค้าซื้อมะมะละกอแม่ค้าด้วย
แดงหวานกรอบนะพี่ช่วยโฆษณาด้วย
อืมอานุใส่ถุงนี้เลย
ค่ะได้ค่ะ
อ่ะสิบบาทไหม
สิบบาทจ้ะ
ร้านนั้นก็มีนะคะแต่ช่วยแม่ค้า ช่วยแม่ค้าสองคน เห็นเขาสวย โอเคนะเพื่อนซื้อช่วยกันนะซื้อช่วยสองร้านนะคะวันนี้ โอ้โหนะคะ ได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ นะคะเพื่อนสี่ ก็สรุปเราได้มะละกอ น้ำยานางละค่ะก็ซื้อแล้วนะคะเพื่อนก็ได้ มะละกอน้ำยานางและก็ฟักทองนะคะอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้ที่รถนะคะ นี่ ปลาสดๆเลยวันนี้ ปลาสวยมากเลยสิ ลูกเขาชอบกินปลาทอดเลยไม่เอา เอาไปดูก่อนหาอีกอย่างหนึ่ง จุดประสงค์ก็คืออยากได้สตรอเบอรี่นะคะวันนี้ วันนี้อยากกินสตรอเบอรี่ละ มาหรือเปล่าเนาะสตรอเบอรี่ฝั่งนี้นะ เราไปดูก่อนอันนี้ปลาทูนะ นี่เดินตลาดนะคะซื้อกับข้าว มาไหม โอเค นะคะ อ้าว ร้านเฮียคิวขายไก่สวัสดีค่ะ เฮียซื้อขนมมันหนึ่งด้วย กี่บาทยี่สิบเหรอ ยี่สิบบาท ลูกเกดลูกเกด โอเค ช่วยซื้อเฮีย มันจะเดี๋ยวไปแล้วนะคะแม่ซีโอ้โห เห็นแล้วเราเห็นแล้วสตรอเบอรี่ ลูกโตๆมาแล้วจ้า ยี่สิบบาท แพ็คหนึ่ง ถุงเท่าไหร่คะลูก ฮะ ไปแล้วนะคะคือได้เราได้แล้วเราได้ครบแล้วก็น้ำยานางมะละกอสตรอเบอรี่ขนมหวาน แล้ว เออ ขาดอะไรเอ่ย ขาดกระชายค่ะขาดกระชาย ไอ้กระชายอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปซื้อกระชายกันนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์ยามเย็นนะคะตลาดสดเทศบาลนะคะหัวหอมมีหรือยังเนาะนะคะ ก็คงจะเหลืออยู่มั้ง
หมดแต่ต้นนะ
ครับครับ กระชาย กระชายกำเท่าไหร่คะ
จ้านี่สิบบาทห้าบาท
สิบบาทห้าบาท
อันนี้ห้าบาทนี่สิบบาท
อืมสิบบาท สิบบาท อ่ะทอน
เลือกได้จ้า
น้ำยานางได้แล้ว คือทุกเจ้าเลยแม่ค้าในตลาด
ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ซื้อทุกเจ้าช่วยกันไป
ใช่จริงๆค่ะคนละคน กลัวแม่ค้าเสียใจ <laughs> อยากให้แม่ค้าได้ทุกคน
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะเพื่อน ได้ครบแล้วนะคะเพื่อนสี่เราก็ได้ของครบแล้วเราก็มีซื้อฟักทองด้วยนะคะก็ เราก็ ไม่รู้จะซื้ออะไรต่อไปละคงพอแล้วแหละพอแกงเลยเนาะก็ไปแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กแบบป่าไม่ต้องใส่กะทินะคะเพื่อนสี ก็ ซื้ออุปกรณ์แล้วก็หลายอย่างไปเพิ่มเนาะแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆสี่ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยเพื่อนๆสี่ไว้ในที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะถ้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสมหวังจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ